ขายเครื่อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ไอ้ฮอดดี้เอาแอร์บ่ค่ะ
แอร์จะได้ไอ้เลี้ยวเบิ่งเป็นเครื่องกรองน้ำบ่แม่น
เอาแอร์บ่
ฮะ
เอาแอร์บ่
มันเครื่องกรองน้ำเด้ที่แรก
คือรถเซี่ยวไหมขายเส้นไหมขายเส้นตามบ้าน
เบิ่งจังหนึงคือจังเพิ่นไปเอางูไปอั่น
บ่แม่น บ่แม่นอันนั้นเด้อันนี้คือแบบว่า
คือยังไปเอาอ้อมผ้า
เจ้าเห็นแบบว่าเต้นน้อยๆอยู่บ่แบบว่าเซลล์ขายของแบบว่า
แม่นแม่นเส้นไหมไอ้
ติ
เส้นปีนี้แล้วเขาแล้วนะ
ไปหาตัวผู้เฒ่า
ขายตรง
ไปหาตัวผู้เฒ่าบ่
ขายตรงเออขายตรงขายตรง
เป็นตัวขายผู้เฒ่าเลยบ่
ตัวขาย
แต่ว่ายังกับเส้นตอนนี้ฝุ่นแล้วเขาแล้วน้ำจะค่อย
แบบว่าจ่ายตอนนี้
เส้นบ่ล่ะเส้นบ่
จ่ายตอนนี้ปีหน้าเจ้ายังจ่ายอีกสินะแต่ว่าราคาน่ะจ่ายเต็มจ้า
ปีหน้าก็สิเป็นหยังอีกเดือนเดียวนึงปีหน้าไหม บ่คือยังมันดน อุ้ย พาดโธ่อันนี้พันได้แน่นอนนี่งูนี่
ใช่ครับพอดีครับฝากนะครับ
โอ้ยนั่นมาตัวมายืนถึกหมองเขากันเนาะ
ต่อเลยครับ
เอาใส่รอดใต้นี่เนาะ รอดใส่นี่ตัวจังเป็นถือว่าเขาเป็นงานเป็นการดิเขาต้องเขาในกันในแล้วเนาะขอใส่เกาะขอใส่นี่บ่
คนงานเก่า
ใส่หูมันนี่บ่
ว่าในมุมนี่กันเลย
ใส่กระเป๋ากางเกงง่ายกัน
ใส่เกาะ
ใส่ประตูเลย
ใส่นี่บ่มุมจังสี่บ่
เอาสิคันที่
นี่บ่
มันคงนะเอาใส่รถเจ้า
มันเป็นตะลุดแท้มันบ่อยู่ได้เนี่ยซ้ำนั่นพ่อ แม่น
เออ มันมีมือขวาอยู่มันมีมือ
บักกันมันสลัดแต่เด้ พูดนะ อยู่เลยล่ะ เออ เสียกันอยู่เลยแต่ว่ากล้องบ่อยู่ กล้องเสีย
ลังเนี่ยไม่มีงู
อันนี้ซื้อไปติดบ้านบ่เพื่อไปติดใส่เต็นท์
ไอ้ฮอดดีแล้วมีมือขวา
อยู่ว่าใส่เต็น
ก็ว่าแอร์รถ ไอ้ฮอดดีแล้วมีมือขวาได้แต่ว่ามือซ้ายแล้ว จับไทย
มือใส่
แมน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 
ถ่ายคลิป
ไปแล้วไปแล้วหัวหน้าไงแล้วไปแล้ว เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นางปลอดภัยเด้อคุณพ่อ
โอ้ย
9548
ว่าเสียเอาหลานมาจังไดจังทักไปหลังไม่ขอเลขบัญชีเราสิโอนแล้ว อันคันเอามานี่สิตัดชุดให้สองชุดพะนะชุดเพชรพะนะว่าปาดทุ
ผู้ใดเหรอ
อันว่าไอ้ว่าสิเอาหลานมาเพิ่นก็เลยทักไปหลังไม่
อ๋อ
ยายไล่จะเป็นแห้งคักเนาะ
ว้ายสายเปย์ทีเดียว
ปวดคักไปเฮาบัดเดินออกทางเดินทันตัวครับเช่นกันครับผม
ไป
ไปเฮาละ
นั่นยังไม่ได้นอน
อันผ้าห่มผู้ใดอยู่เทิงๆไปกอง
อันนี้ว่าสิตากไปเลยนี่
เตี้ยหมายถึงว่าเฮาตากไว้หั่นแล้วเฮาก็แล่นไปเลยติคือจังได
เลยนี่
เตี้ย
แม่น
ปาดโถ เอามันลงมาแนมสิลืมเอาลงมาแนมสิลืม
บ่เป็นหยัง เจ้าของเขาเขาสิตากไปเลย
เตี้ยเอาตามสะดวกก็แล้วกัน
ตุ๊กตาอันตัวไดโนเสาร์ยังนั่นล่ะ
เอาสัตว์ติเอาพี่สวัสดีครับผม
กินธรรมชาติพอดี
เอาฝากช่องนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
กับ FC ฮอตดี้ทวีศักดิ์นะครับผม
ครับผม
ฝากติดตามมิสเตอร์ตั้ม Official ด้วยนะครับมื้อนี้
นี่
มาส่งหมอลำอยู่ประตูบ้านครับผม
โอ้โห
ส่งอยกรุงเทพมันบ่คือครับต้องมาส่งอยู่ประตูบ้าน
เนาะ อีสานเนาะ
มันต้องมาส่งฮอดบ้าน
ไอ้
มันต้องมาส่งฮอดบ้านครับผมฝากกดติดตามมิสเตอร์ตั้ม
ครับผม
Official ด้วยนะครับผมสวัสดีครั
ขอบคุณครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับคุณนะ นักข่าวก็ย่างเวิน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  ไปเฮาพี่น้องครับเดินทางแล้ว เดินทางต่อตัวเห็นแล้วบ่ อันนั้นไหม คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องเราเดินทางไกลอีกคือเก่าล่ะ เมื่อใดก็ได้ บ่ได้ ขึ้นอันนั้นเด้เนาะผมลืมข้าวผมล็อกไปผมล็อกแล้วไปเอาพี่น้อง ผ่านพ้นไปครับพี่น้อง
เลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถ
คุณล่ะแต่มันบ่แห้งเนาะ แต่เป็นบ่เบิ่งว่าเขาถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะสาวสิริก็ได้ติดมันรถ เนี่ย ยังว่าเปิดเพลงใส่กันอยู่ ไอ้เดี๋ยวมันตึมๆซื่อๆไปพี่น้องเฮา
ยังอารมณ์ค้างอยู่
ออกเดินทางแล้วครับผม ก็ค่อยไปเติมปั๊มนากันเลยดอกด้วยอีกไกลอยู่ วันนี้เดินทางไปที่ขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแค้นครับพี่น้องครับ
ติดเขตจังหวัดเลย
เมื่อคืนนี้อยู่ที่ โคราชนะครับผม ม่วนซืนหัวแซวกันไป
คุณแม่แคม
เมื่อแรกนี่อยู่โคราช
อำเภอภูผาม่าน
ภูผาม่านครับ ครับ ตันอัตพลครับผมกำลังขับรถขับล่า พวกเรากำลังจะเดินทาง ครับผม เนี่ยมันยังมาพ่ออีกอยู่ ขั้นใดเลยเนี่ย มันตามเขามาติ
แม่น
โอ้มันนำ
หนีก่อน
คักน้ำเนี่ยเถอะ
หนีก่อน
มันยังตามเขามาตึมๆอยู่ ล่าสุด โอ้ขอบคุณกำลังใจนะครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้ขอบคุณกำลังใจหน้าเวที ขอบคุณกำลังใจออนไลน์นะครับ อยากนอนแล้ว ลำสอดแจ้งในรอบหลายมือครับ อุ้ยพี่น้องครับ
11 มื้อเต็ม
หลังจากที่เขามาทัวร์ออนทัวร์เนาะ10กว่ามือเนาะ11มือ ก็ถือว่าลำสอดแจ้งมือนี้เป็นแบบเต็มๆลำในท้องเรื่อง เอียงเกาะจำปาซีต้นครับ
จงปอสีตก
โอ้ยจะเป็นนอนแสบนอนนัวครับพี่น้องครับ นี่แหละ เรื่องนี้ม่วนคักนี่แหละผมอยากให้เพิ่นล่ำเรื่องนี้ซุมื้อซุมื้อ ม่วนคักคนก็เบิ่งดีคักผมก็นอนดีคักครับพี่น้องครับ แก้ม บานออกบานออกแล้วพี่น้อง <laughs> มันโดนแล้วเด้ผมแก้มผมหนาผมบ่ใครปานนี้เทื่อนี้ เนาะ พูดนะ เบิ่งในกล้องแทบบ่อยากเหลียวเบิ่งฮอดหน้าเจ้าของ พระเอกตันกับมานบ่เมื่อคืนนี่มานบ่
อันใดครับ
มานบ่เมื่อคืนนี่
พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่ครับประมาณ 6-7 พัน
โอ้ โคตร โคตรเลยนะ
ฮอดดี้ทวีศักดิ์ขาดทุนครับ ก็ บ่เป็นหยังครับไปยกยอดใส่มือใหม่ กระแสข่าว โอ้ย ลืมบอกสู่พี่น้องฟัง น้องฟิล์มณัฐพลเนาะ หลานชายฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์นะครับ หลานอีหลีนี่แหละครับ หลานเฮือนอยู่นำกัน อยู่ติดกันนี่แหละ เห็นมาตั้งแต่น้อยๆ ตั้งแต่น้อยส่ำใดล่ะ 5 ขวบ 4 ขวบ 5 ขวบพุ้นละ ตอนน้อยๆ เลย บัดนี้มักร้องเพลงตั๊ว มันซึมซับคือว่านั่นแหละครับ เห็นเนาะ เห็นหน้าร้องเพลง เห็นมาตอนน้อยๆ ตอนน้อยๆ เห็นหน้าเป็นหมอลำ ก็เบิ่งใหญ่ขึ้นมาแหน่ ก็เบิ่งในออนไลน์แหน่เนาะ เบิ่งในเฟซบุ๊กแหน่ เบิ่งในยูทูบแหน่ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้น้องอยากเป็นนักร้อง อยากเป็นหมอลำนี่แหละครับ <laughs> ยามปีใหม่สงกรานต์ ผู้ใหญ่ อันญาติพี่น้องเพิ่นก็ให้ร้องคาราโอเกะอยู่บ้านเนาะ ก็พอมีแววนะครับ เห็นแววมาตั้งแต่น้อยๆ พุ้นล่ะ ว่ามักร้องมักหยังเนาะ ก็มีกีตาร์มีหยังให้เล่นให้ดีด เอาไปเอามาโลดเป็น อยากเป็นอีหลี ย่างตามฝันด้วยตัวเจ้าของเองนะครับ ไปประกวดหั้นไปประกวดนี่แหน่ มีกิจกรรมอยู่โรงเรียนหมอก็เข้าร่วมกิจกรรมเนาะ แต่ความเด็กน้อยมันมักเนาะ มันก็เฮ็ดทุกวิถีทางที่สิผลักดันเจ้าของ ให้ได้เข้าสู่วงการเพลง วงการหมอลำเฮานี่แหละครับ เอา จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับน้องฟิล์มนะครับ เพิ่นอยากมาเข้าในวงการนี่ ที่จริงก็แต่โดนแล้วครับ แต่ว่าน้องก็ยังเรียนอยู่ บ่ทันได้ว่าสิจบเนาะ บัดนี้มันสิจบแล้วนะครับผม ก็เลย <laughs> ก็ฮอด มันฮอดวางฮอดเวลา เวลาจัดสรรคือว่าล่ะครับผม ที่จริงแอ่วตั้งแต่ผมอยู่ระเบียบพุ้นละ <laughs> แอ่วตลอดเนาะ เบิ่งทรงสิอยากไปนำ แต่ว่ามันเดินทางซุมื้อครับ เดินทางซุมื้อ ผมก็เลยว่ามันบ่ทันได้ถึงเวลา ก็อยากปล่อยให้เรียนนำ ให้หาประสบการณ์นำโรงเรียนนำหยังไปก่อนจั่งซี้นะครับผม ประกวดอันนั้นอันนี้ไปเล็กๆ น้อยๆ ไปเนาะ น้องก็มีการประกวดหลายๆ อย่างอยู่ดอกครับ หลายๆ เทื่ออยู่ดอก ประกวดมาเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ประกวดมาเรื่อยๆ ถือว่าโอเค น้ำเสียงก็ถือว่าพอได้อยู่ดอกครับ พอขัดเกลาได้อยู่ ก็บ่ทันได้เก่งคักดอกครับ บ่ทันได้ถือว่าเป็นมืออาชีพขนาดนั้นเนาะ บ่ได้ส่ำรุ่นพี่เพิ่น บ่ได้อันนี้ดอกครับ ก็ต่างว่าฝึกเนาะ เด็กน้อย คันอยากเป็น คันมีแวว มีใจรัก คันได้โอกาสก็ถือว่าดีนะครับผม แต่จั่งคอยเบิ่งนะครับพี่น้องครับ หลายคน <laughs> หลายคนทักมา หลายคนไปคอมเมนต์ในโพสต์ บ่ว่าสิเป็นทาง YouTube นะครับเนาะ ทาง Facebook ผมที่ผมได้ลงไว้ ไปเตรียมให้กำลังใจจั่งซี้นะครับ เตรียมซัพพอร์ต ก็ถือว่าขอบคุณแทนน้องนะครับ น้องก็เห็นนะครับ น้องก็เห็นว่าน้องก็เบิ่งอยู่ ดีใจแทนน้องฟิล์มนะครับผม มาแล้วถ้าได้ไปอีหลีสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม ก็อยู่ในความดูแลของผมพร้อม ก็ได้เบิ่งพร้อม เพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่สิขึ้นวงใหญ่เนาะครับ ถือว่าเป็นวงใหญ่วงแรกสำหรับน้อง ถือว่าเป็นวงใหญ่แล้วนี่ เพราะว่าปกติไปนำ ลางเทื่อก็ไปนำลำซิ่งแหน่ ไปร้องไปเสริมไปหยังเขาจั่งซี้นะครับ แล้วก็เข้าร้านอาหารไปนำจั่งซี้ล่ะครับ หาประสบการณ์ไปเรื่อย ร้องเพลงนำงานโรงเรียนแหน่ นำหยังจั่งซี้ล่ะ ก็ถือว่าให้น้องได้หาประสบการณ์ไปนำ สิได้เก่งไปหน้านะครับเนาะ ทุกคนนะครับผม คันได้เฮ็ดบ่อยู่บ่เซา เรียนรู้ไปเรื่อย เดี๋ยวมันก็เก่งเองนะครับ ถือว่าเป็นก้าวแรก เอา จั่งใดเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC พร้อมที่สิเบิ่งแยงลูกเต้าลูกหลานนะครับเนาะ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เดินทางต่อละครับ เจอกันพุ้นละ ภูผาม่านขอนแก่นครับ สวัสดีครับ